ได้ไปเก็บเห็ดมาเป็นไงบ้าง
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย สนุกดีทั้งเหนื่อยทั้งสนุก
ในมือนั่นคือเห็ดอะไรครับ
<laughs> เห็ดไข่ครับ
โอ
ไข่ดอกให้ญ่มาก
ดอกใหญ่มาก
เห็ดไข่
ไปเจอได้ยังไงครับเห็ดไคเนี่ย
โอ้แล้วก็เดินไปแล้วก็มันอยู่ใต้พุ่มไม้ใต้ใบไม้ครับ ต้องเอาเสียมไปเขี่ยเขี่ยดู
ดอกนี้มันพิเศษยังไงครับ
ดอกนี้มันอยู่ ไม่มันไม่อยู่ที่รกนะอยู่ที่เป็นแปลน เป็นแปลนมันก็ได้รับแสงได้รับ
อยู่ที่เป็นแปลนคืออยู่ที่โล่งๆเนาะ
อยู่ที่โล่งๆมันได้รับแสงได้รับอากาศมันเลยโตมันก็เลยจะ
อ๋อมันสวยกว่าเพื่อนใช่ไหม
สวยกว่าเพื่อน
ภูมิใจไหม
โอ้ยดีใจมากเก็บเห็ด ได้เล็กได้น้อยก็ดีใจมากไม่เหมือนไปขายผักตลาด
เหรอทำไมครับ
ขายผักตลาดนั่งหน้าเหี่ยวหน้าแหล่หน้าดำหมด
ทำไมถึงดีใจครับเวลาเจอเห็ด
คือว่าจะได้เจอเห็ดดีใจมากมันสนุกมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันอารมณ์ดีอยากไป
เหรอ
ได้ไม่ได้ก็อยากไปอยากไปทุกวันเลย
เหรอเหรอ
จ้ะ
เข้าป่านี่มีความสุขมากเลยบ่
มีความสุขมาก ถ้าไปแล้วถ้าเอาห่อข้าวใส่ตะกร้าไปกินด้วยจะเดินกินไปด้วย
อยู่ได้ทั้งวันเลยใช่ไหม
ยิ่งดีอยู่ได้เลยบางคนเขาเอาหมากไปเขากินหมากเขาก็นั่งเคี้ยวนั่งเคี้ยวแล้วก็ไปเก็บต่อก็ไปอีกสนุกมาก
อื
มันเป็นแบบไหนก็ไม่รู้มันอารมณ์ดี
ม อารมณ์แบบอยากเก็บเห็ดใช่ไหม
เก็บ เห็ดอยากเห็ดมันสนุก ไอ้ดอกไหนก็สนุกม่วนมันม่วน
อ๋อ
มันม่วน มื้อนี้บ่ได้ไปเมียบ่ได้อยากไป
อื
ต้องไปให้ได้บัดนี้
ม
<laughs> บ่ได้ไปตอนเช้าก็ไปตอนเที่ยงบ่ได้ไปตอนเที่ยงก็ไปตอนบ่าย วันนี้ไปเราไปบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง
ไหนดูข้างในตะกร้ามีอะไรบ้าง
บ่ายโมงครึ่งมันได้น้อยๆนะได้แค่นี้
อ๋อไม่ได้ไปนานเนาะ ไปแค่ไม่กี่
ไม่ได้ไปไหนมีแค่นี้
ไปน่าจะชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงนึง
ครับได้มีเห็ดอะไร
ถ้าไป
มีเห็ดอะไรบ้างครับ
เห็ดเขาเรียกเห็ดไข่อันนี้เห็ดถ่านนะครับเนี่ยอันนี้เห็ดถ่านอันนี้เห็ดแดงก่อดอกนั้นน่ะเพิ่งเกิด
อืมครับ
เพิ่งโผล่ขึ้นจากขี้ดินใหม่
ส่วนใหญ่ก็คือมีประมาณ3ประเภทเนาะ
เห็ด
มีเห็ดไข่
แดง
เห็ดแดงแล้วก็เห็ดถ่าน
สองอย่างนี่แล้วก็เห็ดดิน
เห็ดดิน
เห็ดดินคือเห็ดหน้าขาวๆนี่เห็ดนะนี่อันนี้ออกเยอะนี่เมื่อวานนี่ได้เยอะ
อ๋อ ครับเห็ดดิน เห็ดถ่าน เห็ดแดง แล้วก็เห็ดไข่สี่อย่าง
เห็ดไข่ออกเยอะกว่าเพื่อนเนาะ
ครับ มีสี่ประเภทที่เจอบ่อยๆเนาะ
เห็ดดินก็ออก
อะไรอร่อยที่สุดครับ
อะไรอร่อยเหรอถ้าอร่อยถ้าหอมเห็ดไข่อร่อยมากหอมด้วย
อืม เห็ดไข่อร่อยที่สุด
เอาถ้าดอกเล็กๆมันเขาเราก็เอาไปคั่วเอา อันนี้ถ้าใหญ่ๆเอาเขาเอาไม้ เสียบแล้วก็ปิ้งให้มันหอมๆปิ้ง
อืมแล้วในตะกร้านี้วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ปิ้ง แต่ไปตำป่น ได้ป่นนี่ได้ป่นได้หนึ่งป่นถ้าจะป่นได้ป่นนี่ได้ป่น
ได้หนึ่งป่นพอดีเนาะ ได้ป่นหนึ่ง
นี่ เอาดินออกแล้วก็ล้างแล้วก็คั่ว
โอ้ดอกใหญ่นั่นเองน่าจะอิ่มอยู่
สวยเลยไม่เคยเห็นดอกเห็ดสวยมากเลยนี่ ดอกสวย มันเอาไม้ทำเลยเนาะ
น่าจะพอดี ครับ
เขาเอาไม้ทำ
ใช่เห็ดใครหรือเปล่าเนี่ยแม่
ใช่แม่ก็ว่าแปลกว่าเห็ดไข่ยังจะงามแต่ เราก็เห็นไข่งามป่ะนี่เนี่ยตั้งตัวโลอยู่นี่สวย ดอกอื่นมันก็ขาสั้นๆขางองอขาพับพับอันนี้มันตรงเหมือน มันอะเหมือนวาดรูปเอาเลยเนาะ มันวาดรูปเอาสวยมาก ดอกสวยมาก อันนี้ก็หักหักงอเขาเหยียบมันเหยียบไปเหยียบมา เหยียบมันขึ้นไม่ได้มันขามันหักนี่มันขาคนละขางอ มันยังจะโผล่ขึ้นได้อีกขางอขาหัก ดีใจมากได้เก็บนี่นี่ เหยียบไปครับ
แม่จะเก็บเห็ดไปอีกนานเท่าไหร่ครับ
โอ้ยจนกว่ามันจะหยุดออกนั่นแหละ <laughs> มันไม่ออกเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราก็หยุด
มันก็คงไม่มีวันที่มันจะหยุดออกหรอกถ้างั้น
หยุดเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็หมดเวลาเดี๋ยวก็หน้าหนาวมันก็ไม่ออกสะดอก
บ่
ฝนหยุดตกแล้วมันก็หนาวมันก็ไม่ออก
อ๋อมันไม่มีเสื้อหนาวใส่บ่
เออฝน
มันกลัวหนาวบ่
ถ้าฝนตกมันก็ร้อนมันเอ้ามันก็เห็นออก
อื
ถ้า
ม
ฝนหยุดแล้วก็ลมมาแล้วก็หนาวมันก็หยุดแต่มันไม่ออกมันไม่ร้อน
อื ม
มันไม่ร้อนมันก็ไม่ออกเขาเรียกอะไรล่ะแค่ลาหรืออะไรแค่เห็ด
ครับเชื้อรามันก็เป็นพวกกลุ่มเชื้อราครับ
อืม ฝนตก
ครับมันก็ชอบความชื้นสูงๆเนาะ
อ่า
ครับเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปดูคุณแม่ว่าคุณแม่มีวิธีการหาเห็ดยังไงบ้างนะครับถึงทำให้ได้เห็ดเยอะแล้วก็ได้เห็ดที่อร่อยแบบนี้ครับ